งาน BJC Aesthetic Awards 2025 คือการปรากฏตัวของเบลล่า ราณี ในฐานะพรีเซนเตอร์ของ NABO โบทูลินัมท็อกซินจากเกาหลี แบรนด์แรกในเอเชียที่ได้รับการรับรองจาก US FDA ล่าสุดกับแคมเปญ NABO Say Hi ที่เพิ่งเปิดตัวออกมา ซึ่งเบลล่าได้ถ่ายทอดความเป็นตัวเองในบทบาทของผู้หญิงยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยพลังและรอยยิ้ม ที่สะท้อนถึงความงามจากภายในและภายนอกได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ก็เป็นงานประจำปีค่ะที่มีเป็นงานที่จะขอบคุณนะคะ อาจารย์คุณหมอแล้วก็ทางซัพพลายเออร์ซึ่งจริงๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางคลินิกแพทย์ค่ะ ที่จะเป็นการฉลองความสำเร็จในรอบปีที่ผ่านมา การมองไปข้างหน้าด้วยกัน แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับความไว้วางใจ แล้วก็ความร่วมมือความเชื่อมั่นใน BJC ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
โอ้ดูคุณเบลล่าสิคะ
โอ้
โอ้คุณเบลล่าสวยงามมากค่ะ ทั้งจากข้างในและข้างนอกค่ะ ซึ่งก็
โอ้ขอบคุณค่ะ
จะ โดยตรงกับในคอนเซปต์ที่เราเป็น Immersive นะคะ Beauty ก็อยากให้ทุกๆท่านได้ชื่นชมทางคุณเบลล่า แล้วก็ขอบคุณที่คุณเบลล่าก็ให้เกียรติเราได้เป็น Ambassador ของนาโบตะนะคะ ก็จะเป็นเกียรติทางความถึงเราเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นแบรนด์แรกในเอเชียนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ได้ US FDA แล้วด้วยเนี่ยค่ะ การเข้ามาในเมืองไทยในรอบ 5 ปีนี้ก็เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ คุณเบลล่าก็จะได้มาช่วยตอกย้ำ ความมั่นใจให้กับทุกๆท่านค่ะ เพื่อที่จะได้นำความงามของคุณเบลล่าเป็นตัวแทน แล้วก็ให้สวยจากข้างในสู่ข้างนอกเลยค่ะ NABO Say Hi ก็เป็นแคมเปญนะคะ ซึ่งก็จะเป็นที่ represent ตอนแรกอาจจะดูเหมือนเป็น Hi Hello แต่ว่าใน Hi นี้ก็มี 3 Hi ด้วยกันค่ะ High Pure ก็คือเป็นความบริสุทธิ์ของ Product อย่างมากนะคะ High Technique ก็คือเราใช้เทคนิค Vacuum ที่จะรักษาคุณภาพอย่างดีเยี่ยมค่ะ แล้วก็สุดท้ายอีกหนึ่ง High นะคะ <laughs> ซึ่งก็จะทำให้ประสิทธิภาพของ Product ค่ะ ที่ได้รับการตอบรับที่ได้ประสิทธิภาพอย่างดียิ่งค่ะ
ค่ะก็คือรู้จักกับแบรนด์มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะแล้วก็เคยให้ทางแบรนด์ได้ดูแลอยู่แล้วค่ะก็เลยรู้สึกมั่นใจในตัวของทั้งคุณภาพแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้รับด้วยค่ะแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเป็น brand ambassador ก็คือมั่นใจที่จะบอกกล่าวสู่ทุกคนค่ะว่าคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเรามั่นใจที่จะนำมาดูแลตัวเองค่ะแล้วก็แคมเปญนี้ก็คือเป็นแคมเปญที่อยากจะให้ทุกคนมั่นใจนะคะมั่นใจในความสวยของตัวเองแม้ว่าแต่ละคนจะมีความสวยแบบไหนก็อยากจะให้ใช้ชีวิตอย่างสดใสแล้วก็มั่นใจค่ะเพราะว่าเรามี NABO Say Hi โบทักพักรอยค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะมีแคมเปญหรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อ ก็จะไว้ค่อยๆเปิดเผยไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ในด้านของทางคุณเบลล่าที่ได้เข้ามาเป็น brand image แล้วก็ brand ambassador ก็อาจารย์คณะแพทย์แล้วก็ลูกค้าก็ เราชื่นชมแล้วก็มั่นใจอย่างมากค่ะ ซึ่งก็ตัวสุดท้ายของ High ที่เรียกว่า High Effect ที่คุณเบลล่าบอกนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วยิ่งขึ้นเลยอะค่ะ